วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งที่ต้องบอกว่าชีวิตของท่านเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ทั้งน่าเลื่อมใส และน่าอัศจรรย์ใจจริง ๆ ครับผม ท่านคือหลวงปู่สี ฉันทสิริครับ พอเห็นตัวเลขนี้ขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หลายคนคงสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือ นี่คืออายุของหลวงปู่สี ฉันทสิริครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีครับผม โอ้โห คือต้องบอกว่าหาได้ยากมากๆเลยนะครับ คนที่จะมีอายุยืนยาวขนาดนี้ แล้วชีวิตตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีของท่านเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยครับ และด้วยอายุที่ยืนยาวขนาดนี้แหละครับทำให้ท่านได้รับสมญายานที่ยิ่งใหญ่มากๆ นั่นก็คือ พระอรหันต์เจ็ดแผ่นดินทำไมถึงเป็นเจ็ดแผ่นดิน ก็เพราะว่าท่านมีชีวิตอยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ ยาวมาจนถึงรัชกาลที่ เก้า เลยครับ คิดดูสิครับว่าท่านผ่านยุคสมัยอะไรมาบ้าง และนี่คือภาพรวมเรื่องราวของท่านที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ที่มาของสมญานามพระอรหันต์เจ็ดแผ่นดิน ย้อนไปดูชีวิตวัยเด็กของท่าน การออกธุดงค์ที่ยาวนาน เรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆ จนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตที่วัดเขาถ้ำบุญนาค และมรดกธรรมที่ท่านทิ้งไว้ให้เราครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย พระอรหันต์เจ็ดแผ่นดิน ชื่อนี้มันมีความหมายลึกซึ้งยังไง แล้วมันสะท้อนถึงการปฏิบัติของท่านได้ขนาดไหน เรามาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ เราจะย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ชีวิตในวัยเด็กของท่านก่อนที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ครับ หลวงปู่ศรีท่านเกิดเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ที่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พอตัวเป็นหนุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็เข้ารับราชการทหารตามหน้าที่ชายไทย พอปลดประจำการออกมา ท่านก็ไม่ได้บวชทันทีนะครับ ท่านใช้ชีวิตเป็นฆราวาสทำอาชีพค้าวัวค้าควาย แล้วก็เป็นพรานป่าด้วยในแถบตาคลี ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยป่ายังอุดมสมบูรณ์มาก แต่การใช้ชีวิตทางโลกเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ท่านได้เห็นสัจธรรมบางอย่าง จนเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านเลยครับ ท่านได้เข้าไปทีอุปสมบทที่วัดบ้านเศร้า โดยมีพระครูธรรมคันสุนทรเป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งนับเป็นก้าวแรกบนเส้นทางแห่งการแสวงหาธรรมะที่ยาวนานกว่าร้อยปีของท่านเลยครับ พอได้บวชแล้วเนี่ยเส้นทางของท่านก็ชัดเจนขึ้นครับ นั่นก็คือการออกธุดงค์ซึ่งนั่นใช้เวลาหลายสิบปีเลยนะครับ ในการจาริกไปในที่ต่างๆ เพื่อฝึกฝนจิตใจและแสวงหาสัจธรรม คือถ้าดูจากการเดินทางของท่านนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ท่านธุดงค์ไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังข้ามไปถึงประเทศลาวพม่า แล้วก็ที่น่าทึ่งมากๆ คือ ท่านเดินทางไปถึงอินเดีย ดินแดนพุทธภูมิ ถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน ทั้งหมดนี้คือการเดินทางนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่แน่วแน่มากๆของท่านเลย แล้วในการธุดงค์นี่แหละครับ มีเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานเลย ครั้งหนึ่ง ท่านหลงป่าที่พม่าครับ หลงอยู่ถึง เจ็ด วันเต็มๆ โดยที่ไม่ได้ฉันอะไรเลย ลองนึกภาพดูสิครับ คนธรรมดาคงไม่รอดแล้ว แต่ท่านรอดมาได้ด้วยกำลังของสมาธิล้วนๆเลยครับ และพอเข้าเช้าวันที่ แปด เรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นครับ อยู่ๆก็มีช้างป่าตัวใหญ่โผล่ออกมา แต่ไม่ได้มาทำร้ายนะครับ ช้างตัวนั้นกลับใช้งวงหยิบหัวบัวกับอ้อย มาวางไว้ตรงหน้าท่าน เหมือนจะถวายให้ แล้วหลังจากนั้นก็เดินนำทางท่านออกจากป่าได้อย่างปลอดภัย โอ้โห คือหลายคนเชื่อกันว่านี่เป็นเพราะบุญบารมีของท่านจริง ๆ ที่แม้แต่สัตว์เดรัจฉานยังต้องมาช่วยเหลือครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องราวที่ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่ยืนยันถึงคุณธรรมอันสูงส่งของท่าน มีคำยืนยันที่สำคัญมากๆครับ มาจากพระอริยสงฆ์ที่คนไทยนับถือกันทั้งประเทศ นั่นคือหลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านเคยพูดกับลูกศิษย์ที่มาจากตาคลีเพื่อไปกราบท่านว่า มีเพชรอยู่ในบ้านยังไม่รู้จักอีก หลวงปู่ศรีน่ะเป็นอาจารย์ของฉันเอง แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า หลวงปู่ศรีท่านมีภูมิธรรมสูงส่งขนาดไหนในสายตาของพระอริยสงฆ์ด้วยกัน ก่อนจะไปเรื่องต่อไป ขออธิบายคำว่าชานหมากสั้นๆก่อนนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย ชานหมากก็คือหมากที่พระเกจิอาจารย์ท่านเคี้ยวแล้วคายออกมานะครับ ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาเชื่อกันว่าเต็มไปด้วยพุทธคุณที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ ใช้เป็นเครื่องรางคุ้มครองตัวครับ ทีนี้เรื่องที่ดังมากๆเกี่ยวกับชานหมากของท่านก็คือ มีนายทหารอากาศกลุ่มหนึ่งจากกองบินสีตาคลี ได้ยินกิตติศัพท์มา แต่ก็ยังกึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อ เลยไปขอลองของกับหลวงปู่ ท่านก็เมตตาให้นะครับ คายชานหมากให้ไปชิ้นหนึ่ง พวกเขาก็เอาไปผูกคอเป็ด แล้วระดมนักแม่นปืนมาเลยครับ ใช้ปืนสี่กระบอก ผลคือยิงยังไงก็ไม่โดนเป็ดสักนัด เพื่อให้แน่ใจว่าปืนไม่ได้เสีย หรือคนยิงไม่ได้ตาฝาด เขาก็เลยเอาชานหมากออกจากคอเป็ด แล้วลองยิงก้อนหินดู ปรากฏว่ายิงโดนเป๊ะทุกนัด เท่านั้นแหละครับ นายทหารกลุ่มนั้นกลับไปกราบหลวงปู่แทบไม่ทันเลย กลายเป็นลูกศิษย์ที่ศรัทธาสุดหัวใจไปเลยครับ เอาล่ะครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายในชีวิตของท่านกันแล้ว ช่วงเวลาที่ท่านตัดสินใจหยุดธุดงค์และลงหลักปักฐาน ซึ่งเป็นที่ที่ท่านได้สร้างศูนย์รวมศรัทธาที่สำคัญขึ้นมา เรื่องราวเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ ตอนนั้นหลวงปู่อายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้ว ท่านได้รับนิมนต์ให้มาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาค ที่อำเภอตาคลี เพื่อมาช่วยพัฒนาวัดที่ตอนนั้นยังเป็นแค่สำนักสงฆ์เล็กๆอยู่เลยครับ และที่นี่เองที่กลายเป็นบ้านหลังสุดท้ายของท่าน และยังมีอีกหนึ่งคำกล่าวที่ทรงพลังมากๆครับ จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุง ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าท่านมีลูกศิษย์มากมายมหาศาล ท่านเคยพูดกับลูกศิษย์ของท่านเอง หลังจากที่พวกเขาไปเจอหลวงปู่ศรีแล้วอาจจะมองท่านแค่ภายนอกที่ดูเป็นพระแก่ๆธรรมดาธรรมดา หลวงพ่อท่านบอกว่า กราบชั้นแสนครั้ง ยังไม่เท่าได้กราบหลวงปู่ศรีครั้งเดียว โอ้โห คำพูดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านมองเห็นคุณธรรมภายในของหลวงปู่สีที่ลึกซึ้งขนาดไหน และแล้วก็มาถึงบทสรุปของชีวิตท่าน และจุดเริ่มต้นของมรดกที่ไม่มีวันตายครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านก็เริ่มอาพาธนะครับด้วยโรคต่อมลูกหมาก จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านก็ได้ละสังขารไปอย่างสงบนะครับ สิริอายุรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีกับอีก หก วัน เป็นการปิดฉากการเดินทางอันยาวนานบนโลกใบนี้ แต่ก็เป็นการเริ่มต้นของตำนานที่จะคงอยู่ตลอดไปครับ แต่ว่าก่อนที่ท่านจะจากไปอ่ะ ท่านได้สั่งเสียไว้ประโยคหนึ่งที่สำคัญมากครับ ท่านบอกว่าอย่าเอาศพท่านไปเผา ซึ่งเป็นคำพูดที่ทิ้งปริศนาเอาไว้ และบอกเป็นนัยๆถึงความไม่ธรรมดาของสรีระสังขารของท่าน และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็เป็นเหมือนบทพิสูจน์สุดท้ายครับ เพราะสรีระสังขารของหลวงปู่ไม่เน่าเปื่อยเลยแม้แต่น้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก และจนถึงทุกวันนี้ สรีระของท่านก็ยังคงได้รับการบรรจุไว้ในโลงแก้วที่วัดเขาถ้ำบุญนาค เพื่อให้พวกเราได้ไปกราบสักการะกันครับ พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า มรดกที่แท้จริงที่พระอริยเจ้าอย่างท่านทิ้งไว้ให้เราคืออะไรกันแน่ จะเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่น่าทึ่ง วัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าแก่นแท้จริง ๆ แล้วคือหลักธรรมคำสอนที่เรียบง่าย แต่สามารถนำทางชีวิตเราได้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน อันนี้ก็เป็นคำถามที่เราต้องหาคำตอบในใจของเราเองครับ